พอเราเงียบอ่ะเขาก็โทรมานะครับแต่เขาก็ยังคบอยู่กับมือที่3นะอยากได้เขากลับมาต้องทำยังไงคะการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเอ็นเอียงมาทางคุณ คุณต้องทำให้อีกฝ่ายมองว่ามือที่3คือความเจ็บปวด แล้วทำให้เขามองว่าคุณนี่คือความสุข แต่วันนี้ครับคนเขาไปมีมือที่3เพราะอะไรครับเพราะเขามองว่าคุณคือความเจ็บปวด และมือที่3คือความสุข เพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการพูดบางอย่างเช่น หาจุดเจ็บของเขาก่อนหรือหาสิ่งที่เขาแคร์ที่สุดในชีวิตของเขาเนี่ยเขาแคร์อะไรที่สุดอะคืออะไรก็ตามแต่ที่เราแคร์เยอะๆเราจะกลัวบางคนเนี่ยนะหมอบอกว่าเนี่ยคุณเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งนะคุณเกิดอะไรขึ้นครับคุณจะ panic ทันทีครับไม่รู้หรอกว่าเอ้ยผลตรวจมันยังออกมาไม่ชัดเจนมันยังไม่ได้ต่างๆพวกนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้แต่คุณจะเครียดครับ เพราะอะไรครับสมองมนุษย์มักให้น้ำหนักอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นความเสี่ยงหรือมันเป็นจุดเจ็บที่เราแคร์ที่สุดสิ่งสำคัญคือหาจุดเจ็บเขาให้เจอและเอามือที่3มาโยงเขาด้วยกันเมื่อไรก็ตามที่แฟนของคุณเนี่ยไปมีมือที่3แล้วคุณขยี้จุดเจ็บเขาไม่ได้คุณทำให้มือที่3กลายเป็นนางมารร้ายไม่ได้เดี๋ยวคุณเองนั่นแหละก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแทนมือที่3เพราะมือที่3ก็จะมีจิตวิทยาบางอย่างที่เอามาเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องบนเตียงเรื่องเงินเรื่องทอง support สามีของคุณจนสามีของคุณมองว่าคุณเป็นตัวถ่วงในชีวิตคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาทแต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ 29 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ